ฝน พวกเรากำลังจะไปกินข้าวกันแล้ว ไปด้วยกันไหม
ไปสิ ไหนวันนี้พวกแกมีอะไรมาแชร์บ้าง ฉันขอดูหน่อยสิ พวกเธอเอามาแค่นี้เองเหรอ
ฉันว่าแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะฝน
ใช่ มันอาจจะดูน้อยนะ แต่ถ้าเราแบ่งแบ่งกัน มันก็ได้หลายอย่างเลย นี่ น้ำพริกกะปิผักสด แม่ฉันทำมาให้ อร่อยเด็ดแน่นอน
ส่วนฉันข้าวไข่เจียวสูตรพิเศษกินกับอะไรก็อร่อย
ข้าวไข่เจียวนี่มันพิเศษยังไงหรอปีเตอร์ แล้วไหนจะน้ำพริกของแม่เธออีกหยก พวกเธอสองคนจะเอาเปรียบฉันมากเกินไปแล้วนะ
กับข้าวมันก็ประมาณนี้แหละฝน แกจะให้พิเศษอะไรมากมาย
แต่แบบนี้มันก็ไม่ได้ปะ ฉันอุตส่าห์เอาต้มยำทะเลเจ้าดังมา แต่ต้องมาแชร์กับข้าวกับพวกแก แบบนี้ฉันก็โดนเอาเปรียบนะสิ
แต่เราเอาอาหารมาแชร์กันเพื่อเพิ่มความหลากหลายไม่ใช่เหรอฝน ทำไมต้องมาคิดเรื่องเอาเปรียบหรือไม่คุ้มด้วยล่ะ
พวกเธอก็พูดได้นี่ ก็กับข้าวของพวกเธอมีแต่ของธรรมดาธรรมดา พวกเธอคงหวังจะกินของดีๆจากฉันคนเดียวใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะฝน พวกเราไม่ได้คิดแบบนั้นเลย
ไม่รู้แหละ ฉันไม่เอาด้วยแล้ว ฉันจะไม่แชร์กับข้าวกับพวกแก ฉันจะไปนั่งที่อื่น
ฝนใจเย็นก่อนสิ
มองอะไร
นี่พวกเธอ ให้ฉันนั่งด้วยคนนะ
อืมนั่งสิ
เออ นี่ฉันมีกับข้าวมาแบ่งด้วยนะ
พวกนั้นน่ะเอากับข้าวอะไรมาแบ่งฉันก็ไม่รู้ คิดได้ยังไง ต้มยำของฉันหายไปไหนอะ เฮ้ย ไม่มีเลย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ปิ่นโตฉันนี่ ต้องมีคนขโมยของฉันไปแน่ๆเลย พวกนั้นเหรอ ต้องเป็นพวกนั้นแน่ๆเลย
ขอชิมต้มยำด้วยนะ
อืม เอาสิ
ขอไก่นิดนึงนะ
เอาเลย อ่ะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ฉันขอน้ำพริกหน่อยนะ
อะไรฝน เปลี่ยนใจจะมานั่งกับพวกเราด้วยแล้วหรือไง
เปล่า แต่กับข้าวฉันหาย มีคนขโมยไป ฉันก็เลยจะมาดูสักหน่อย ว่าคนแถวนี้เอาของฉันไปหรือเปล่า เฮ้ย นี่กับข้าวฉันนี่ ปิ่นโตฉันจริงๆด้วย นี่พวกแกขโมยกับข้าวฉันมากินเหรอ
อะไร ของเธอที่ไหน นี่มันของพวกฉัน
ใช่
จะไม่ใช่ได้ยังไง ต้มยำที่พวกเธอกินอยู่เนี่ย มันคือของฉัน ฉันจำได้ นี่ขโมยของคนอื่นเขามากินแล้วยังจะตีมืออีก คิดอยากจะเป็นหัวขโมยกันเหรอ ฮะ
แหม ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าเป็นของเธอ
ใช่ ฉันเห็นมันวางอยู่เฉยๆ ไม่มีเจ้าของ ก็เลยหยิบมาน่ะ
หืม พวกเธอนี่นะ จ่ายคืนฉันมาเลย
จ่ายอะไรอ่ะทำไมพวกเราต้องจ่ายด้วย
เอ้า ก็พวกเธอกินของฉันจนจะหมดแล้ว ฉันยังไม่ได้กินเลยสักคำ ก็ต้องจ่ายมาสิ
ฝน แต่ว่าเธอพูดไว้เองไม่ใช่เหรอ
อะไร ฉันเคยพูดอะไร
ก็เธอบอกเองว่าของเพื่อนก็เหมือนของเรา ฉันก็แค่ทำเหมือนที่เธอเคยทำไง
โห ขนมของใครเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ขอชิมหน่อยละกัน หืม อร่อยนะเนี่ย หืม
พวกแกไปกินข้าวอะไรกันมา
กินข้าวไข่เจียวแก ไข่เจียวอีกแล้ว
ไข่เจียวอีกแล้ว
ฉันอิ่มมากเลยอะ
อ้าวพวกเธอมากันแล้วเหรอ
ฝน แกทำอะไรเนี่ย
เอ้าก็กินขนมไงแกก็เห็นอยู่นี่จะถามทำไม
รู้แล้วว่ากินขนมอะแต่เธอรู้ไหมว่าขนมที่เธอกินอยู่มันของใคร
ไม่รู้ของพวกเธอเหรอ
ก็ใช่ไง
เธอไม่รู้ว่าเป็นของใครแล้วยังจะกินอีกเหรอทำไมไม่ขอก่อนนะ
โอ้ยพวกแกพวกแกจะห่วงอะไรนักหนาเนี่ยพวกแกไม่เคยได้ยินหรือไง ของของเพื่อนก็เหมือนของของเราชิมนิดชิมหน่อยจะโกรธกันทำไม เอาพวกเธอจะกินก็กินกันได้เลยนะ ฉันขออันนี้ห่อหนึ่งละฉันไปแล้ว
ฝน ฝน
ดูสิ ชิมหมดทุกห่อเลยอ่ะ
นี่ เราจะปล่อยให้ฝนทำแบบนี้ต่อไปจริงๆเหรอ
นั่นน่ะสิ อย่างน้อยก็ต้องทำให้เขารู้นะ ว่าไม่ควรไปทำแบบนี้กับคนอื่น
ถ้าอย่างนั้น พวกเราก็ต้องหาวิธีแก้เผ็ดยายฝนกันแล้วล่ะ ทีนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าใครคือคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เอาเปรียบคนอื่น
เออ
พวกเราคิดกันมาแล้ว ว่าถ้าเรื่องแค่นี้เธอยังปรับปรุงตัวไม่ได้ พวกเราก็คบเธอเป็นเพื่อนต่อไม่ได้เหมือนกัน
เอ่อ อะไรกันเรื่องแค่นี้ต้องตัดเพื่อนเลยเหรอพวกเธออย่าเก็บมาคิดเล็กคิดน้อยกันสิ
หรอ งั้นเธอก็ไม่ควรบ่นเรา ที่เราแอบเอากับข้าวเธอมากินสิ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าคิดเล็กคิดน้อยนะ
เออ อะไรกันมันไม่เหมือนกันสักหน่อย
แล้วตรงไหนล่ะที่มันไม่เหมือนกันหึ
เออก็ตรง ฉันรู้แล้วฉันผิดเองแหละที่ไปกินขนมของพวกเธอโดยไม่ได้ขอ
รู้แล้วก็ดี จะได้ไม่ไปทำนิสัยแบบนี้กับใครอีก เธอจำไว้นะฝน คนที่คิดแต่จะหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง มันไม่มีใครอยากอยู่ด้วย คนที่เห็นแก่ตัว มีแต่คนอยากจะตีตัวออกห่างทั้งนั้นแหละ
ลองเอาคำพวกนี้ไปคิดดูนะฝน เผื่อว่าชีวิตของเธอมันจะดีขึ้นมาบ้าง
ไป พวกเราไปกันเถอะ
อืม
อืม
เออ พวกเธอจะไปไหนกันอะฉันคิดได้แล้วนะ ถ้ พวกเธอทิ้งฉันไป ฉันก็ไม่มีเพื่อนแล้วนะสิ นี่กลับมาก่อน โอ๊ย
สงสัยจะหลับมั้งเนี่ย ป้า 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 <laughs> หลับสนิทเลย โชคเข้าข้างฉันจริงๆเลยวันนี้ วันนี้แหละ ที่จะเป็นวันของฉัน ประกาศคัดเลือกลูกเขยประจำตระกูล จิตรชื่นฤทัย ตระกูลดังซะด้วย ถ้าฉันได้เป็นลูกเขย ฉันคงสบายไปทั้งชีวิตแน่เลย แต่จะไปธรรมดาแบบนี้ไม่ได้ ต้องถือศีล ให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อย
ทอง ทองทั้งนั้นเลยนี่นา ป้า ป้า สงสัยหลับแน่เลย งั้นทองตรงนี้ผมขอนะป้า
อย่างที่เขาว่าแหละนะ เรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
ใครเอากระถางผ้าป่ามาตั้งตรงนี้เนี่ย อุ้ย ดูแล้ว คงไม่มีใครช่วยทำบุญเลยสินะ ถ้างั้นผมขอร่วมทำบุญด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้กำลังทรัพย์ที่ผมร่วมทำบุญในครั้งนี้ ไปก่อเกิดประโยชน์กับคนอื่นไม่มากก็น้อยด้วยเถิด สาธุ
อย่างน้อยก็มีดีอยู่คนนึงแล้วนะ
ถ้าพวกคุณอยากแต่งงานเข้ามาเป็นลูกเขยของตระกูลจิตรชื่นฤทัย ก็ช่วยบอกฉันทีค่ะว่าพวกคุณมีข้อดีอะไรที่ทำให้ฉันต้องเลือกคุณ
ผมขอบอกเลยนะครับคุณวา ผมกล้าพูด ว่าผมเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในตรงนี้ เพราะผมทั้งหล่อ ทั้งจิตใจดี มีศีลธรรม แถมยังมีเงินมากมาย ที่จะทำให้คุณวาสบายไปทั้งชีวิตเลยนะครับ
คุณวอจะบอกว่าคุณวอนี่ครบเครื่องอย่างนั้นเลยเหรอคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
แต่ผมว่าคนที่เหมาะสมที่สุดคือผมต่างหากล่ะครับ เพราะเงินพวกนั้นมันเล็กน้อยมากเลยถ้าเทียบกับทองที่ผมมี
นั่นของจริงเหรอคะ
ครับ แต่ผมยังมีอีกหลายเส้นอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ผมบอกแล้วไงว่าผมคือคนที่เหมาะสมกับคุณวามากที่สุด
แล้วคุณล่ะคะคุณเดียว
ผม อาจจะไม่มีเงินทองมากมายเหมือนคนอื่น แต่ผมมีคุณธรรมในตัวเอง ผมเชื่อว่าถ้าเรามีศีลที่พอดีกัน เราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
<laughs> ธรรมะธรรมโมมาเชียว ลืมไปแล้วเหรอว่าเขาหาลูกเขยนะไม่ได้หาคนจะไปบวช
ที่พูดแบบนี้ เพราะไม่มีอะไรจะสู้พวกฉันได้ใช่ไหมล่ะ ถ้ารู้ตัวว่าจะแพ้ ก็กลับเข้าวัดไปเถอะ อย่าเสียเวลาแบบนี้เลย
เอ้า เขาพูดแล้วยังไม่ฟังอีกเหรอ คนที่ดูจนแถมยังไม่มีอะไรดีอย่างแกคุณวาเขาไม่เลือกหรอก
ฉันเลือกคนเดียวค่ะ
อะไรนะครับคุณวา ทำไมถึงเป็นไอ้หมอนี่ล่ะ
นั่นน่ะสิครับ ไหนคุณวาบอกจะเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดไงผมสองคนมีทั้งเงินมีทั้งทองทำไมคุณวาไม่เลือกล่ะครับ
ก็เพราะพวกเธอไม่ใช่คนดียังไงล่ะ
นี่มัน คุณป้าที่นั่งปากกดอยู่ข้างหน้านี่
ป้าเป็นใครเนี่ย มายุ่งอะไรด้วย
นั่นสิทำไมจู่ๆถึงมาพูดแบบนี้ ป้าเอาอะไรมาพูดว่าผมสองคนไม่ใช่คนดี
ก็ฉันเห็นที่พวกเธอทำทั้งหมดเลยยังไงล่ะ
ป้า ป้า หลับสนิทเลย โชคเข้าข้างฉันจริงๆเลยวันนี้
ทอง ทองทั้งนั้นเลยนี่นา สงสัยหลับแน่เลย งั้นทองตรงนี้ผมขอนะป้า
เออคุณวาเชื่อป้านี่เหรอครับพวกผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะ
ใช่ครับ ป้า เมื่อกี้ยังนั่งถือศีลอยู่แท้ๆอย่ามาพูดโกหกแบบนี้สิ
พวกคุณจะบอกว่าคุณป้าเขาพูดโกหกเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาจะทำแบบนั้นทำไมคะ
ก็คุณป้าเขาอาจไม่ได้หวังดีกับคุณวา ไม่อยากให้คุณวาเลือกคนดีแบบพวกผมไงครับ
หรอคะ แล้วถ้าฉันบอกว่าคุณป้าคนนี้ เขาเป็นแม่ของฉันล่ะคะพวกคุณจะว่ายังไง
แม่ สวยแล้ว แม่ของคุณวาเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วฉันก็ตั้งใจวางกระถางผ้าป่าไว้ลองใจพวกเธอ แต่ฉันก็คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าคนที่ภายนอกดูดีอย่างพวกเธอ จะกล้าขโมยของทำบุญ
ผมก็แค่อยากดูดีมีเงินเยอะๆจะได้เหมาะสมกับลูกสาวคุณแม่ครับ
มันจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมมันต้องดูที่นิสัย ไม่ใช่ของนอกกาย ฉันขอบอกพวกเธอไว้เลยนะว่าฉันจะแจ้งความจับพวกเธอ
เอออย่านะครับคุณแม่ ที่ผมทำไปเพราะผมไม่ได้กินให้ดีๆก่อนครับ ความโลภมันครอบงำผมครับคุณแม่ ผมคืนทองให้คุณแม่หมดเลย แต่อย่าแจ้งความจับผมนะครับ
เออส่วนนี้เงินผ้าป่าคืนหมดเลยครับ อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับ
ครั้งนี้ฉันจะให้อภัยพวกเธอก็ได้ แต่อย่าปล่อยให้ความโลภบังตาจนทำเรื่องแย่ๆแบบนี้อีกนะ เงินที่ขโมยไปมันอยู่กับเราไม่นานหรอกนะ แต่ความผิดที่ติดตัวมันจะอยู่กับเราไปตลอด
พวกเราเข้าใจแล้วครับ
พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับคุณแม่
แล้ว คุณวาเลือกผมจริงๆเหรอครับ ไม่ รังเกียจคนจนแบบผมเหรอ
ไม่หรอกค่ะ วาไม่เคยคิดที่จะรังเกียจคนดีๆแบบคุณหรอก
โถ่เอ้ย ไม่น่าเลย ถ้าไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรก คงจะได้เป็นลูกเขยบ้านนี้ไปแล้ว
เพราะความโลภแท้ๆเลยเรา
มีหน้าเลยเรา
นี่แหละนะ เงินทองกองตรงหน้าเป็นภูเขา ก็เอาติดตัวไปไม่ได้ สมบัติที่เราจะนำไปได้ทุกที่ ก็คงจะมีแค่ความดีเท่านั้น สิ่งนี้ต่างหากที่จะอยู่ติดตัวเราไปนานแสนนาน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน